เบื้องหลัง Pochin Skin Behind the Scene ที่ระยองนะคะ เป็น Summer Ad แล้วก็ Valentine Scoop แล้วก็มี ad ที่เราจะต้อง collab กับ Castle C ในการเปิดตัวแบรนด์ในครั้งนี้นะคะ ผู้สนับสนุนครั้งนี้คือ Pochin Skin ค่ะทุกคน สวยกว่านางแบบไปอีก โอ้โอ้โอ้ เอวเคล็ดไปหมด
เก็บความ
เฮ้ยขำตอนนี้
เอาละเอาละหลุดออกมาจากโซน คุมไป
กูถ่าย
เออลองดิ เพราะว่าอันนี้ ทำท่านี้ได้ไหม
มันต้อง
เฮ้ยมันเหมือนที่นอนอยู่นะ
ขั้นตอนการ skin prep นะคะ ก็จะ glazing milk วันนี้เรามาถ่าย ad โฆษณากันที่ เอ้ย ไม่ใช่ ad โฆษณา summer ad เป็น ad เป็นโฆษณา summer ของ Pochin Skin แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มี สกู๊ปของ Valentine Scoop นะคะ ภาพโปสเตอร์เล็กๆ น้อยๆ ที่เราจะใช้ในการ collab กับ Castle C ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้แสดงว่า Pochin Skin ได้ วางจำหน่ายที่ Castle C เรียบร้อยแล้วนะคะ สาขาสยามซอย 9 ตรงข้ามกับหอหนังสือจุฬาเนาะก็ไปดูกันได้นะคะ ทุกคนไปลองเนื้อลองกลิ่นลองอะไรก่อนก็ได้ เพราะว่าหลายคนบอกว่าอ้าวแบบไม่แน่ใจว่าแบบกลิ่นจะเป็นยังไง เนื้อจะเป็นยังไงทาแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ไปลองกันได้ที่ Castle C เลยนะ ว่าก็วางที่นั่นเรียบร้อยแล้วนะทุกคน การถ่ายครั้งนี้ก็เลยจะเป็นมี ad โฆษณาของ Castle C ด้วย เสร็จแล้วก็ลง Juicy Fluid ของ Pochin Skin เป็นการลง Moisturizer นะคะทุกคน Summer Ad ครั้งนี้ก็คือ เป็นการมาถ่ายทำที่เรียกได้ว่าสุดๆไปเลยของความร้อน แล้วก็แต่จริงๆ Pochin Skin อะเราต้องการให้มันเป็น vibe ของ beach อยู่แล้ว เหมือนตัวแทนของสกินแคร์ที่มีความสดชื่น เหมือนทะเลอะไรอย่างเงี้ย ชุ่มชื้น แล้วก็ในอนาคตก็จะมีsunscreen มี cleansing เกี่ยวกับผิว นอกจากผิวหน้าก็อาจจะเป็นผิวกายด้วยอะไรอย่างเงี้ย หลาย ๆ อย่างที่คิดเอาไว้เนาะ แล้วก็ในอนาคตก็จะออกมา แต่ว่าตอนเนี้ยเอา Juicy Fluid ไปใช้ก่อน เพราะว่าถือว่าเป็นเหมือนตัวหลัก main หลัก character หลักของแบรนด์เลยที่เราต้องการนำเสนอ เพราะว่า เป็นการเปิดแบรนด์แบบที่ถ้าจะรู้สึกว่า vibe ของ Pochin Skin จะออกมาเป็นแบบไหน หรือว่า DNA ของแบรนด์จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ Juicy Fluid น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้มากที่สุด เรื่องของการให้ความชุ่มชื้น ความสดชื่น เรื่องของผิวที่มีความ glass skin ผิวที่มีความ glowing อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นตัวที่เราอยากจะชูโรงหลักๆ เด่นๆ แล้วก็เป็น passion ของเราที่เราอยากจะได้เนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าผิวที่สดชื่นอ่ะควรเป็นผิวที่มีความ glowing ให้มันอวบอิ่ม อิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ดูแบบว่า เออ สดชื่นเนาะ แบบใครใครเห็นหรือเวลาเราดู นางเอกเกาหลีหรือว่าแบบ เกาหลีอะที่ต่างๆนานาเขาก็จะมีความแบบหน้าแบบ glowing อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งเทรนด์ทางยุโรปหรืออเมริกาเองตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ของ moisturizer ของหน้าแบบ glazing เนาะก็มีความอะไรประมาณนั้น แล้วก็ moisturizer ก็คือสำคัญจริงๆ ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่ว่าเป็นสกินแคร์ที่เป็นหัวใจหลักๆ ของขั้นตอนการดูแลผิว routine ต่างๆเนาะเพราะว่า เขาไม่ใช่เป็น active ingredient เนาะสามารถใช้ได้ทุกวันใช้ได้ทุกผิวเลยนะอ๋อแต่ว่าตอนนี้หน้าที่มีความแบบ มีความไม่สม่ำเสมอหน้าเป็นสิวเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนว่าคือแบบ เครียดเรื่องของงานมากทำงานตลอดแล้วก็ มีการวาง ad โฆษณาวางสถานที่ book สถานที่ดูเรื่องของการ วางแบรนด์เข้าสู่ shelf ของร้านค้าเนาะมี partner เป็นครั้งแรกที่จริงๆ ไม่ใช่แค่ Pochin Skin แต่ตั้งแต่ทำงานมาเป็นครั้งแรกที่เรามี partner จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะ strict หลาย ๆ อย่าง เรื่องของล็อตสินค้าเรื่องของ การวาง shelf หรือขั้นตอนต่างๆ ที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันอีก1ปีนะหลังจากนี้อะไรเงี้ยก็มีทีมมากขึ้น มีคนมาดูแลเรามากขึ้นก็เลยเหมือนแบบ เครียดเพราะแต่ก่อนเคยทำงานคนเดียวตัดสินใจคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีการกั้นกรอบของ partner มากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ strict จนแบบว่ารู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่จากคนที่เคยทำงานคนเดียวตอนนี้ต้องทำงานหลายคน ก็รู้สึกว่าได้เติบโตขึ้นไปในทางที่ดีแต่ว่าก็แอบ ยังไม่ชินเฉยๆเนาะก็เลยแล้วก็กินขนมเยอะด้วย แล้วก็เป็นประจำเดือนด้วย มันก็เลยเหมือนแบบโหเห่อมากหน้าช่วงนี้แบบ สุดๆไปเลย แต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพอว่าใช้ skin prep แบบขั้นตอนแบบนี้คือมี glazing milk มี juicy fluid อะไรเงี้ย ก็จะช่วยทำให้แบบเออพอแบบประจำเดือนหายเนาะ ก็จะยุบไปเองด้วยความที่เป็นฮอร์โมนอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวทาลิปซะหน่อยเพื่อให้มีความแบบ สดชื่น ชอบสีนี้มากเลยของกาล่าคุณทำสีได้ดีมากสำหรับ Peach Season 07 น่าจะมีความแบบ bright ฉ่ำมาก ๆ สีขับผิวดีมากนะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันต่อ ซีนก็จะอีก เกินครึ่งทาง เอ้ย ยังไม่เกินครึ่งทางตอนนี้อีกประมาณครึ่งหนึ่ง นะคะ เจอกันค่ะทุกคน bye ขอกินข้าวก่อนแหละ แล้วค่อยว่ากัน
กี่โมงแล้วเนี่ย
น่าจะแบบสดชื่นกันไปเลยทีเดียว แต่ว่ามีจะมีเค็มๆด้วยนะ
ดูแอ่นตูดอะไรเงี้ย
อุ้ย
แต่แบบ
after makeup ก็คือหลังจากที่เราจะ 5 4 3 2 Good ต้องตอนนี้ต้อง good อะไรอะ Good morning <laughs> Good night เหรอ ยังไม่ถึงเวลา Good night เลย เสร็จสิ้นภารกิจวันแรก เรียบร้อย เราจะมา night routine กัน อันนี้คือหน้าหลังจากที่ออกแดด เรียกว่าออกแดดไหม วันนี้ยังไม่ได้ออกแดดเท่าไหร่ ตูส่วนใหญ่จะถ่ายเป็น indoor แล้วก็ในห้อง แต่พรุ่งนี้ก็จะมีซีนที่จะไป outdoor ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเตรียมผิวกันนะคะทุกคน night routine ค่ะ เริ่ม cleansing milk เพราะว่าช่วงนี้คือ หน้าแย่ นี่โบะเข้าไปเพื่อความฉ่ำโบ๊ะของหน้าเรา juicy fluid cream ค่ะทุกคน เนื้อคือแบบหนืด เนื้อ strong มาก <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยโอ้เมื่อยแขน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปถ่ายซีนต่อไปกัน จะเป็นซีนอะไรนั้น ไปดูกันเลยวู้
เรื่องจะเป็นซินเดอเรลล่าตอนกี่โมง
ว้าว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  เป็นตอนกี่โมงดีนะซินเดอเรลล่าเนี่ย เป็นตอนกี่โมง เบลอร์มาก โอ๊ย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 กลัว
ซินเดอเรลล่ากี่โมง
เดี๋ยวมึงจะเข้ามาอ๋อไม่ อะไรวะ ตัวเองอะแปลกๆนะ
ว้า